สวัสดีครับททบ 5 และ AIS Play นำคุณผู้ชมมาที่ช้างอารีนาครับดูเกมฟุตบอลรีโว่ไทยลีกคู่ระหว่างบุรีรัมย์พบกับชลบุรี FC
ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับมาในระบบ 4-4-2 นะครับส่วนชลบุรีนะครับวันนี้มาในระบบ 3-4-3 นะครับ เจ้าบ้าน ทีมจ่าฝูงอยู่ในขณะนี้นะครับ24 นัด
ดีเก่ากับทางสุรก้าเอาทิ้งข้ามลายกองหลังดูดตรงนี้ไม่มีธงและสุดท้ายโอ้ไปเร่งจังหวะตัวเองครับ ต้องโฟกัสกับ ACL ด้วยเอาครับแทงทะลุตรงนี้บุรีรัมย์ผ่านเข้ามาสู่ชัยแท็บลูกเดียวโอ้โหมาแล้ว 1-0 ครับโอ้นำเร็วเลยครับประสาทสายฟ้า
เปิดถวายผ่านเลยครับสุพนัท เปิดซ้ายมาตรงนี้โอ้โหได้เปรียบมากๆนะครับสองคนผู้เล่นของชลบุรีที่พยายามจะวิ่งเข้ามาบล็อกตรงนี้กฤษดากาแมนตามไม่ทันนะครับ
บอลเปลี่ยนจุดเล่นสั้นนะครับสัสลักเปิดเข้ามาโป่งลูกนี้โอ้โหไม่เข้ากรอบครับ จังหวะนี้ของทางโบลิงกิ
โอ้เปิดมาตบหัวเป๊ะเลยครับบอลกิยิงเล่นยิ่งมีความมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆนะครับกับทางบุรีรัมย์ พยายามจะสะบัดตรงนี้เอาแต่ก็ยังไม่ตรงกรอบนะครับยิงมา7เกมติดต่อกันแล้วนะครับโจนาธานบอลกิ
มาอีกทีนะครับ ชลบุรีดักไว้ได้คืนเอาแต่ว่าจังหวะจับบอลของชันมงคลไปเข้าทางสุภชัย หมุนหนีกลับไปเฉยเลยครับแล้วก็เปิดไปลุ้นด้านในโอ้โหเลยครับโบลิกีก็จะมีตัวเคลียร์ทิ้งครับเป็นนพนนท์ แปะได้อยู่แล้วแกะออกมาครับตรงนี้ถึงทันเทอร์บดินเปิดเข้ามาโอ้โหได้ชาร์จไม่ได้ครับยังซ้ำโอ้กฤษดาแตกมาแล้วไปอีกทีหนึ่ง นฤบดินทร์มงหนุนแล้วมงเข้าในอีกทีถึงมือของนัชดินครับ
ดูพอมีพื้นที่แล้วเปิดเข้าทำตรงนี้ครับ ปั๊มมาบุญกีกับทางชนินยังเอาอยู่แล้วกฤษดาครับแต่มาได้ เกือบไปเหมือนกันนะครับแต่จังหวะออกตัวนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ โบลิงกีกับนฤบดินทร์ที่ จ่ายกันมาตรงนี้ครับว่าจะล้ำหน้าด้วยหรือเปล่า
คำมาแล้วนพนนท์ลองโยนเข้าไปลุ้นกับทางยูบยองซูสุดท้ายชาร์จกันผู้สินไม่ว่าอะไรครับ
ครับ
ลองทิ้งบอลยาวไปครับวัดใจไปเลยครับแล้วพิทักษ์พิมแป้เก็บได้พิทักษ์เล็งเข้าในสัตว์ลูกครับเอาบอลบินเป็นครับแล้วสุรก้าไปขวางไว้สุดท้ายเก็บได้ครับโอ้ผู้สินปล่อยแล้วครับจังหวะนี้ ตอนนี้ใช้บอลแล้วครับเปลี่ยนแกนซ้ายทีขวาทีนะครับตอนนี้มานฤบดินทร์เกี่ยวไว้ สุดท้ายจับบอลแรกไม่เชื่องเท้าครับ แล้วก็จบในช่วง 45 นาทีแรกนะครับ ผู้ตัดสินคุณนพเดชเมืองงามให้สัญญาณนะครับ เริ่มเกมในอีก 45 นาทีหลังจากนี้เปิดยาวขึ้นมา บอลมาถึงธีรทร เกี่ยวได้ ตอกโซนต่อนฤบดินทร์กลับมาธีรทรเล็ง เปิดเข้าในมาโป้งเร็วจะปัดได้เอ้าแล้วไม่พ้นครับโอ้โห 2-0 ไปเลยครับจังหวะนี้ของสุภชัยใจเด็ดอีกแล้วครับ
โอ้โห2ประตูแล้วครับของสุภชัยในเกมนี้บอลนี่มาตกตรง กึ่งกลางของคู่ กองหลังของชลบุรีเลยแล้วตรงนั้นเป็นสุภชัยครับ ดูครับเปลี่ยนบอลเคลื่อนไปแทบจะตลอดเลยครับ ทำให้มีพื้นที่เลย แล้วดูครับ เหมือนจะเอาอยู่แล้วครับชนิน
บุรีรัมย์มาอีกแล้วนะครับสุภชัยสุพนัทยกต่อเข้ามาไม่ล้ำหน้าของโบลิกีซัดลูกนี้ยังไม่ได้ห่างตัวชนินนะครับ เปิดเข้ามาเสาแรกเอ้าโอ้โหตรงนี้เกือบได้แล้วอีกทีนึงเอาแล้วครับได้ประตูครับจากยูบยองซูครับไล่มาจนได้ครับชลบุรีกลับเข้าสู่เกม
ไปมุมมาเกริกฤทธิ์มงมา แล้วเนี่ยครับโอ้โหปัดออกมาบอลมาตกหน้าปากประตูครับ จะเคลียร์ไม่ทันครับเดวินสุรกา อยู่ยังไวมากๆครับ เนี่ยครับโอ้โหวิ่งออกมา เปิดหน้าเท้ายิงจิ้มเข้าไปเลย
แต่ดูเหมือนโค้ชสมก็คงจะบอกแล้วนะครับว่าเอาสูตรที่ทำกันมาครับแล้วมูริโลเลือกปัดโอ้โหลูกนี้มาหลุดเยอะเลยครับ
นี่ครับ
เปิดเข้ามาเอาโบตรงนี้ของยูโอ้โห
โอ้โห
ว่าเหมือนจะไม่มีอะไรครับสุดท้ายโอ้ค่อยๆเช็ดแล้วบอลตกพื้น
วิ่งหนีตัวประกบมาสะบัดตกพื้นแล้วด้วยนะครับยูเบยองซู แต่บอลมันตกพื้นแล้วไซด์ออกครับโอ้โห
อุ้ย
เกือบไปครับบุรีรัมย์
ชัดมงคล ชีสนุพงศ์ครับ จะใจถึงนะครับแหวก2นี้ถ้าหลุดได้ก็ไปยาวครับโอ้โหแต่ว่าบุรีรัมย์ตามอ้าวแล้วมีจังหวะ เกิดที่ทวีการ
โอ้โห
ไปเจอแซแล้วแบบ หลุดครับ
คือบนกีเองก็ไม่ควรที่จะไปเอามือไปผลักไปต่อเนื่องครับลูกนั้น
เอาละครับต้องโดนครับ
ครับใบเหลืองครับ
อ๋อ ตรงนี้ของทางเกิดฤทธิวีการโอ้โหเป็นแดงเลยครับ
เดี๋ยวดูภาพช้าครับ
ดูสิครับ
เกิดฤทธิ์มาแล้วนี่ครับไปผลักเกิดฤทธิ์ ก็
ตรงนี้ผ่านไปแล้วนะครับ
ผ่าน <laughs> เหมือน ผู้ตัดสินที่สี่จะมาฟ้องว่า โค้ชเตี้ยไปสะกิด
หรือ
<laughs> เมื่อกี้
ว่าจะบอกว่าช็อตเมื่อกี้เป็นโค้ชเตี้ยนะครับ
โอ้
ทุ่มกลับมาฉัตรมงคลกระดกมาที่บุคลี แต่งให้กับชิสุพงศ์ คืนกลับมาบุคลีเปิดไปเสาไกลอ้าวแล้วไปกักกันเองครับโอ้โหน่าจังหวะสำคัญเลยครับไม่ได้ส่งเสียงกัน
จบเกมเลยนะครับเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ เปิดบ้านเอาชนะชลบุรีไป2-1นะครับ